สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เปิดตัวโครงการ langsuanvillage ตามนโยบายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวใหม่นะคะด้วยงบประมาณลงทุน 26,000 ล้านบาทค่ะ นายชลาลักษณ์บุญนาคกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร siamsindhorn จำกัดบริษัทลูกของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เปิดตัวโครงการ langsuanvillage ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวใหม่ตามนโยบายของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ต้องการเป็นผู้ลงทุนพัฒนาโครงการเองแทนการเปิดประมูลให้เอกชนเช่าที่ดินไปพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เหมือนที่ผ่านมานะคะ โดยโครงการดังกล่าวตั้งอยู่บนเนื้อที่ 52 ไร่บริเวณถนนหลังสวนจรดซอยต้นสนและถนนสารสินแบ่งพื้นที่พัฒนาเป็นที่อยู่อาศัย 30 ไร่อีก 15 ไร่เป็นพื้นที่สีเขียวและพื้นที่สาธารณะและอีก 7 ไร่เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวศูนย์การแพทย์และพิพิธภัณฑ์ศิลปะ โดยเฟสแรกค่ะได้พัฒนาพื้นที่จำนวน 4 ไร่เป็นคอนโดมิเนียมสูง 35 ชั้น 200 ยูนิตเพื่อให้เช่าระยะยาว 30 ปีคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2559 ซึ่งตามแผนงานคาดว่า จะใช้เวลาพัฒนาแล้วเสร็จครบทั้งโครงการในปี 2562 รวมมูลค่าการลงทุน 26,000 ล้านบาท